ในกองทัพอากาศนะครับ ก็ได้มานั่งชมการแข่งขัน
ครับวันนี้สำหรับเมืองกาญจน์อยู่ในเต็นนะครับ มาในชุดสีขาวนะครับเกงขาวพัชรวุฒิโชติ ไม้โชติทรัพย์ภูล
หมายเลข5นายสุภกิจโยโต
เข้าไปแล้วนะครับ เก็ตคูลูกแรกให้เก็ตคูลูกตะปาครับ จิตปัญญาพีสุ ครับเข้าไปแล้วนะครับ สำหรับจิตปัญญาที่สุดนะครับยิงไป2ประตูนะครับตอนนี้ ครับ เข้าไป1ประตูนะครับ3-0ครับสำหรับทีมเก็ตคู เปลี่ยนหมายเลข11ออกนะครับ หมดเวลาการแข่งขันของครึ่งเวลาหลังครับผลปรากฏว่าทีมเก็ตคูลูกฟ้าปทุมธานีเอฟซีสามารถชนะไปได้ใน3ประตู
ขอขอบพระคุณนะครับพลอากาศเอกประจินจันทองนะครับผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับเอื้อเฟื้อสถานที่ขอบพระคุณพลอากาศเอกอมฤตนะครับจริยภาฟุตบอลทหารอากาศนะครับ